ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณครับ
สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown Here Come the Pain กันนะครับผมนะ มาวันนี้ครับนะ อยากจะลองของซะหน่อยนะ คือช่วงนี้นี้เอาตรงๆนี้ผมแอบติดในส่วนของ ChatGPT นะ แล้วก็อยากให้นะ ทางนะ ตัวแอปมันคิดคอนเทนต์ให้หน่อยนะฮะ ก็เลยไปเจอคอนเทนต์หนึ่งครับที่เอาตรงๆก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ดูท้าทายฝีมือผมอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะ กับการเอานักมวยปล้ำ stat นะ stat ที่จะเรียกว่ากากก็ก็ได้ จะเรียกว่าไม่เก่งก็โอเคนะครับผมนะเอาเอานักมวยปล้ำที่ stat ค่อนข้างน้อยนะ มาเจอกับตัวโกงตัว bug นะฮะ ตัวที่ต้องบอกว่าในเกมนี่คือแบบอื้อหือมหาโหดว่าว่ากันอย่างนั้นเถอะนะครับผมนะ มาวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นกันสองตานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถเอาชนะได้สักตาหนึ่งไหมนะครับผมนะ มาแมตช์แรกครับเป็นการปล้ำเจอกันระหว่างสตีเวนริชาร์ดนะสตีวีริชาร์ดนะครับผมนะ ตอนนั้นนี้Right to Censor นี่ถือว่าโดนยุบกลุ่มไปตั้งนานแล้วนะสตีวีนี่น่าจะอยู่โซนๆแบบ Sunday Night Heat ด้วยซ้ำมั้งนะฮะ เป็น jobber ด้วยซ้ำนะ เจอกับนี่เลยฮะ อสุรกายจอมโหดนะในตอนนั้นบร็อกเลสเนอร์นะฮะ The Beast Incarnate The Big Neck เอ่อ The Big Neck เดี๋ยว The Next Big Thing นะครับผมนะ แล้วก็เรียกว่า โอ้ ตอนนั้นนี่ถือว่า Here Comes the Pain นะก็ชื่อภาคก็คือชื่อแกเนี่ยแหละนะสำหรับบร็อกเลสเนอร์นะ มา มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะ อันนี้ความยากระดับ Easy ด้วยนะ อย่างที่บอกไปว่าผมเองนี่คือไม่เคยเล่นเกมภาคนี้มาก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่จะให้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงมึงก็เตะกูเลยเหรอฮะเตะเหรอฮะเหวี่ยงมาก่อน มาจับสตีเวนเออ arm drag ลงไปขอเสียงเชียร์หน่อยเว้ยคอนโดฮะนี่เป็นไงล่ะฮะนี่ชนะเว้ยชนะเว้ยเข้าใจเปล่ามาเอาแล้วโดนโดนจับแล้วเอา belly to belly overhead suplex เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย counter counter ไม่ได้ โดนเหวี่ยงอัด turnbuckle มาปั๊มปั๊มปั๊มไหลกระแทกโอ้โหโอ้ดูดินะ อย่างนี้บอกไปฮะ ขนาดเอ่อสตีเวน ใน stat เกมนี่ หกสิบสาม เท่านั้นเองนะครับผมนะ ส่วนบล็อกนี่ เก้าสิบเอ็ด นะ ถือว่า stat นี่เยอะสุดแล้วนะ มาจับแบกครับผมเออ Samoan Drop ลงมา มายังไงจังหวะนี้เอ้ยมาสิวะฮะ มาเอาโดนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนริวไอเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิฮะ ยังไงเวียงมา เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนฮะ belly to belly overhead suplex อ่าแล้วโดนจับ โอ้โห แป๊บเดียวนี่ตัวส้มแล้วฮะ โอ้โห บล็อก บล็อก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โดนต่อย reverse เอาโดน เฮ้ย โอ้โห โดน clothesline เฮ้ย สตีเวน ไหวไหม สตีเวนบอกเอากูมาฆ่ากันแท้ๆนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมี finish ไอ้ finishing move แล้วฮะสำหรับบร็อกเลสเนอร์ สตีเวนยังไงจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ขาติดเชือกอย่างดี มาขอเอาเฮ้ยโดนเหวียงอัด turnbuckle โอ้ยไหลกระแทก ยังไงบล็อกบล็อกโอ้ยริวไม่ไม่จบแล้ว เรียบร้อย ลาก่อนฮะแมตช์แรกเออโอ้ย เอฟ ไฟ ขนาดนี้ มายังไงต้องเขาเคาน์เตอร์ได้ปะเนี่ยเอาไม่ได้ด้วยหนึ่งสอง kick out ไม่ได้ เออ เรียบร้อย ตาแรกเปิดตัวยังจะนานซะดีกว่า โอ้อย่างที่บอกไปฮะว่าผมนี่คือเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยไงนะครับผมนะ โอ้บล็อกนี่เก้าสิบเอ็ดนะ ส่วนสตีเวนนี่หกสิบสามฮะ โอ้โห ก็ตามสภาพฮะ ไม่ถึงสองนาทีเลยแพ้รูอ่าแพ้อย่างรวดเร็วเหลือเกินนะฮะ โอ้สตีเวนนอนโก่งตูดรอเลยฮะ จังหวะนี้เนี่ย มาเดี๋ยวไปดูอีกแมตช์หนึ่งกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับผม
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาเอาอีกสักตาหนึ่งกันดีกว่าครับ เจอกับทางด้านของนะเป็น Triple H ครับนะ ที่เราจะต้องเผชิญหน้านะ โดยที่ครั้งนี้เราจะเล่นเป็นริโก้นั่นเองนะ ในกติกา Hardcore Match นะครับผมนะ เออลองเอากติกานี้มาเล่นดูบ้าง ไม่รู้เหมือนกันว่า จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่า ตอนนี้นี่โอ้โหโดนเอาโดนเอามานี่ยังไงริโก้จับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนล็อกคอฮะ backbreaker ลงไปเฮ้ยโอ้โหโจมตีโจมตีสองดอกกูไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยยังไง อ่ายังไงซิจังหวะนี้เฮ้ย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 โอ้ยยีหัวยีหัว โอ้ยโอ้ยยังไงที่เบสบอกไอ้หนุ่มไม่แน่ล้วงซะเลยละกันไป ลงกล่องเอ้านึกว่าลงกล่องปะโถย อันนี้ยังไงจับมาจึ๊บนี่ต่อย มาจับเวียงบีดมาใส่เป็นเออ cross arm breaker มาเอา เอออ๋อปีนปีนอ่านี่ นี่มาแล้วเข้านี่เป็นไงล่ะ มาเปล่ามาเปล่าฮะมาใช่ไหม ยังไงจับมาจึ๊บมาปิด wrist lock มา cross arm breaker อีกครั้งหนึ่ง มามานี่ เอากดเลยละกันกรรมการหนึ่ง ได้แค่หนึ่งเดียวโอ้โหทิเบต ทิเบตบอกมึงใจใจคอมึงจับกดได้หรอฮะ มานี่อ่ะตบมือหน่อยครับนะผมเก่งเข้าใจเปล่าฮะ ยังไงมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะมาจับปิดมา neckbreaker ร่วงไปเลยเออนี่เป็นไงล่ะทิเบส ร่วงไปสปายฮะ นี่เป็นไงลงมาเปล่าฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงไงวะเอ้าร่วงเอง โอ้ยมันไม่มีให้กดลงเหรอมันถ้าลงนี่คือร่วงเลยใช่ไหม อาทิเบตเขย่ากรงมาแล้วยังไงจังหวะนี้มานี่จับเหวี่ยงไปก่อน เออเอ้านึกว่าจะชนกรงนี่แน่ไตร่วงไปเลยเอาโดนเหวี่ยงเฮ้ยโอ้ยโดน Pedigree เอา โดนเรียบร้อย ลาก่อยเออ Pedigree นี่เป็นไงล่ะ โกรธเลยกรรมการนับหนึ่ง สอง kick out ไม่ได้ด้วยโอ้โหจบเลย <laughs> โอ้จบแมตช์นี้จบไวกว่าแมตช์ตะกี้กว่าโถเอ้ยนะ โอ้ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ Triple H นั่นเอง โอ้โห เรียกว่าตัวเก่งก็ไม่สามารถที่จะ ตัวเก่งนี่เก่งยังไงอยู่วันยังค่ำนะเนี่ย คือไม่สามารถที่จะปราบได้เลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับเกมนี้นะครับ WWE SmackDown Here Comes the Pain นะฮะ ก็ต้องไปฝึกฝีมืออีกเยอะครับนะ กว่าที่จะมานั่งเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรรอดูกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ
Master J P Beats.